ญาติพี่น้องมิตรไมตรี ที่จะมั่นคง ยั่งยืน จะต้อง มีธรรมอยู่3ประการคือ 1. อย่าคลุกคลีกันเกินไป 2. อย่าห่างเหินกันเกินไป 3. อย่ายืมตังค์ แต่ถ้าเราคลุกคลีกัน อย่างผัวเมียอยู่ด้วยกันนานๆก็เกิดความเบื่อหน่าย พี่น้องถ้าอยู่บ้านเดียวกัน กูกวาดมึงทำรกกูเอาน้ำใส่ตู้เย็นมึงเอาไปกิน กูจ่าย มึงไม่ช่วย ความคลุกคลีก็เกิดความเบื่อหน่าย ความรักก็จะเสื่อมคลาย ถ้าห่างเหินกันเกินไป เจ็บไข้ได้ป่วยไม่ดูแล ไม่ถามไถ่ ก็จะเกิดความเบื่อหน่ายความรักที่มีอยู่ก็เสื่อมคลายแต่ถ้าเราดูแลกัน ไม่คลุกคลีกัน ไปมาหาสู่กันช่วยเหลือเอื้อเฟื้อกันความเป็นญาติเป็นมิตรเป็นพี่เป็นน้องก็จะมั่นคง อีกประการหนึ่ง การยืมตังกัน ขอตังกันค้ำประกันกันอย่างเช่นค้ำรถค้ำลา ให้กู้ยืม ใครทำอย่างนั้นมีญาติก็จะเสียญาติมีเพื่อนก็จะเสียเพื่อนเพราะฉะนั้น ถ้ารักเพื่อน รักญาติรักพี่รักน้องอย่าให้ยืมตังค์ อย่าให้กู้ตังค์ อย่า ถ้าทำอย่างนั้นญาติโยมจะเสียเพื่อนเสียตังค์เสียความรู้สึก และก็เป็นทุกข์อยู่ยาวนานยิ้มไม่ออกหน้าบึ้ง นอนเศร้า นอนเบื่อนอนเซ็ง รักกันให้ดี ช่วยเหลือกันไป แต่ อย่าไปคุยเรื่องเงินอย่าไปคุยเรื่องตังกันนะเจริญพร